สวัสดีครับ ช่างคิมร้านสมพรโมบายท่าน้ำนนท์นนทบุรี วันนี้ลูกค้าได้ทำการส่งเครื่อง Samsung A12 ติดล็อก GrabTaxi นะครับ เครื่องนี้ลูกค้าไม่สะดวกมาเองที่ร้านนะครับ ลูกค้าได้ส่ง Grab มาปลดล็อกนะครับจากสวนผัก เครื่องนี้ลูกค้าได้แจ้งว่าได้ทำการ ปลดล็อกไปแล้ว1ครั้งนะครับ แต่ปลดล็อกไม่สำเร็จ เครื่องมีอาการติดๆดับๆ ลูกค้าเลยส่งมาให้ทางร้านแก้ให้นะครับสำหรับเครื่อง Samsung A12 รุ่นนี้มี2เวอร์ชันนะครับ เวอร์ชันที่1 คือ Samsung A12 A125F เป็น CPU MTK นะครับ รุ่นนี้ไม่ต้องจ้ำลวดปลดล็อกผ่าน ISP นะครับ ส่วนเครื่องรุ่นนี้เป็น Samsung A12 A127F เป็น CPU Exynos นะครับ ต้องทำการจ้ำลวดผ่านกล่อง หรือว่าโปรแกรม Medusa Pro ในการปลดล็อกนะครับสำหรับเครื่องที่ติดปัญหาล็อก ไม่ว่าจะเป็น Oppo Samsung Vivo ติดล็อกรายเดือน ติดล็อก GrabTaxi นะครับ ติดล็อกซิม ลูกค้าสามารถส่งมาปลดล็อกได้นะครับ ใช้เวลาในการปลด 1-2 ชั่วโมงนะครับ ลูกค้าไม่สะดวกมาที่ร้าน สามารถส่ง Grab มาส่ง Lalamove มา หรือว่าส่งขนส่งมาก็ได้นะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดสามารถส่งไปรษณีย์มา หรือส่งเคอรี่มานะครับ ใช้เวลาปลดล็อก 1 วันทำการนะครับสำหรับเครื่องที่ปลดล็อกไปแล้ว ทางร้านมีการรับประกันล็อกให้ 1 ปีนะครับ ถ้าลูกค้าใช้อยู่เครื่องล็อก ลูกค้าสามารถส่งมาปลดล็อกได้ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ